โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Annalynn นะฮะ อ่า อาจจะสงสัยนะครับว่าเกมอะไรนะฮะคล้ายๆเอ่อ เกมที่คนอาจจะรู้จักเหมือนที่กูเล่นโทรีเมื่อวันก่อนเลยนะฮะ แต่อ่าผมไปเจอเกมนี้มานะฮะ ราคา เก้าสิบเก้า บาทอยู่บน Steam เห็นเหมือนเป็นเกมคล้ายๆ Arcade มั้งดูเหมือนว่า จะเป็นเกมสั้นๆนะ น่าจะถ่ายจบในวิดีโอเดียวนะฮะ ก็เลยแบบเอามาเอามาถ่ายก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวผมคงจะเล่น Sonic Dream Team นั่นแหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ถ่ายนะฮะ ก็เดี๋ยวเอาเกมนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ เออถ้าเกิดใครรอดู Sonic อยู่ เออพรุ่งนี้นะฮะ พรุ่งนี้ Sonic มานะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเล่นนี้ก่อนนะฮะ ผมดูจากดูจากเอ่อดูจากเอ่ออะไรอะดูจากหน้า Steam page นะ มันเหมือนจะเป็นแบบคล้ายๆ Pac-Man แล้วแบบผสมกับเกม Mario Bros มันเหมือนคล้ายๆ Arcade แบบนี้เข้าแคมเปญเลย นะ เนี่ยฮะ ก็เล่นเป็นไอตัวเนี่ยฮะ เป็นนักขุดเหมืองไงฮะ อะ เอา เอา pickaxe pickaxe หักแล้วครับ ไปครับไปฮะ เดี๋ยวเอาเหล็กมาสามอัน เอาเอาแท่งไม้มา อุ้ย อุ้ยเจอเหรียญว่ะอุ้ยเจอเจอเจอเจียนเหรอหรืออะไรเอามา เราเราลงไปเลยฮะ เออ เอา ลงมาแรงเกินไปปลุกงูทั้งนั้นเลย หนี ฮะ อ้าวเฮ้ยมันขึ้นลิฟต์มาแล้วดีแล้ว โอเคก็คือต้องแบบมันน่าจะคล้ายๆ Pac-Man นะคือที่แบบต้องเก็บไอ้เหรียญเหรียญพวกนี้ให้หมดนะฮะแล้วก็ต้องหลบไอ้พวกนี้ฮะเอ่อ ก็ว้าแต่ให้ผมเดาแล้วถ้าเกิดโดนไอ้เนี่ยถ้าเกิดโดนไอ้พวกเนี้ยถ้าเกิดเดินชนไอ้พวกเนี้ยน่าจะตายทันทีนะเออเออโอ้ยเหี้ยเกือบ บ้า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 แล้วไอ้นี่มันจะแบบมันจะ warp ไปหาอ่า warp ไปหาเอ่อลิฟต์ที่อยู่ใกล้สุดมั้งห้องประตูนี้ไอ้สัตว์แล้วกูเก็บกูเก็บไอ้สีแดงมานี่ทำให้กูสามารถคายพวกนี้ได้นะเออไอ้เหี้ยแม่งเหมือน Pac-Man เดะเลยดีกว่าแต่ว่าแบบเหมือน control มันเป็น platformer นะเออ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 ตาย เฮ้ยว่าฉันมีพลังของเพชรสีแดงนะแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะโอ้โอ้โอ้ยมันจะโผล่นี่ประตูนี้มันโผล่มาแล้วเออเดี๋ยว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 นะ อ๋อครับเอออย่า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 อ้าอุ้ยก็จะยังไม่ตายฉันยังไม่ตาย ตายตายตาย ฉันยังไม่ตายแต่พวกแกตายหมดแล้วเอาไอ้ดีมาเดี๋ยวกูไปอยู่ตรงนี้แล้วเลยแล้วเหลืออีกกี่เหรียญมันอะเหลือเหรียญเดียวอยู่ตรงนั้นเฮ้ยโดนไปถึงอะเออเออเออกูจะไปตรงนั้นยังไงวะเอามามามานี่เฮ้ยโอเค ไม่คล้ายๆแบบอะไรอะ Mario Bros แล้วก็เออมาผสมกับเอ่อ Pac-Man นะฮะไอเฮียดูสนุกดีผมไม่รู้มีกี่ด่านเหมือนกันนะแต่เล่นเล่นไปเอื้อ ได้ไหม เฮ้ยโดนทีเดียวกูตายเลยไอ้เหี้ยอ่าไอ้หมวกเหมืองข้างล่างนี่น่าจะเป็นชีวิตมั้งตอนนี้กูเสียไปชีวิตหนึ่งแล้วตอนนี้เหลือชีวิตเดียวอ่าถ้าเกิดกูไม่มีหมวกนี่กูสามารถเล่นได้ไหมกูมีสองชีวิตใช่ไหม เออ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  ไม่ เธอทำไมทำไมอ่อนแอจังเลยล่ะทำไมโดนเดินชนงูทีเดียวทำไมตายเลยวะเออบางทีอาจจะเป็นงูมีพิษมากเลยนะครับบางทีเอ่อ ผิวหนังอาจจะทำด้วยพิษก็ได้นะฮะว้าวว้าวเออเออกูเก็บไพ่สีแดงไพ่สีแดงเพชรสีแดงมาแล้ว ตาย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 เออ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 อะไรวะกูได้อะไรมาวะเนี่ยคัพเค้กเหรอเฮ้ยอร่อยเลย เออเดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวนะเหรียญอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอย่ามาโอเคโอเคใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วอย่าเพิ่งอย่าเข้าประตูมันมานะเฮ้ย ฮ่า กูพูดดีใจทำไมไม่มีฮะตอนนี้กูไม่มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดกูเดินชนแม่งทีเดียวกูตายแล้วกูต้องไปเริ่มที่ไหนวะไม่รู้เหมือนกันนะฮะเริ่มด่านเดิมหรือว่าไปเริ่มตอนจุดเริ่มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาแล้วครับโอ้ชิบหายแล้ว หลบ เออเออเอออย่านะตาย ไม่รู้ว่าเพชรเนี่ยเฮ้ยอะไรวะน้ำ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 ส้มเออ เออเอาเฮียตายแล้วอ้าวกูเริ่มที่ไหนนะ continue อ๋อโอเค continue ได้ continue มึงจะมึงจะมาครึ่งสกอร์สกอร์กูไม่เป็นไรหรอกฮะกูเล่นเอาด่านไม่ได้เล่นเอาสกอร์ฮะจะเล่นให้ไปถึงด่านสุดท้าย เออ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 เดี๋ยวนี้มันตรงไหนเนี่ยนี่มันด่านแรกปะเนี่ย เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ใช่นี่ด่านสามเข้าใจละ อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยมันหลบแล้วอุ้ยหลบทันนะ <laughs> อ้าวปากปากติดพื้นแล้วจ้า <laughs> แต่เวลาที่แกต้องตายแล้วเออ <laughs> อ่าบินไปแล้วครับ เราอยู่ในถ้ำใช่เหรอแม่งบินแม่งบินไปบนฟ้าได้ไงวะ ช่างมันเถอะ เออเออเออเดี๋ยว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 เรามาอยู่โลกสองแล้วใช่ไหมหรืออะไรทำเพราะเพลงมาต่างกันนะเฮ้ยมันลงมาไหมกระโดดลงมาได้โอ้ยโอเคโอเค เอ้ยกูได้หมวกกูกลับมาแล้วนี่มีชีวิตสองชีวิตนะฮะ อืมอย่านะครับอย่านะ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 อย่ากูปีนพวกนี้ได้ไหมโอเค อย่านะอย่าเข้ามาโอ้โอ้ ไอ้เอานี้มาก่อนเฮ้ยตายไปนะ โอเค อือไอ้พวกนี้มันเดินบนไอ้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 ไม้บนพื้นหลังได้แต่กูเดินบนนั้นไม่ได้ไงเออมันเป็นพื้นสำหรับพวกมันอย่างเดียวนะฮะ เอ้ย อ่าเดี๋ยว ปีนปีนปีนนี่ก่อนใกล้จบด่านแล้วมั้งเนี่ยเออให้มันลงไปก่อนไปพวกมึงปีนเชือกไม่ได้ <laughs> เฮ้ย ตาย โอเค ไปต่อนะฮะ round five เฮ้ยอย่าวิ่งเข้ามาอย่าวิ่งเข้ามากูควรจะไปทางไหนกันกูไปทางนี้ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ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 ว้าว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  เอ้ยกูมีเหรียญอยู่นั้นกูต้องไปเอาเหรียญอย่ามาจับ กูจะไปเข้าไปเอาพวกนั้นยังไงวะเนี่ย มันจะคือเหรียญใช่ไหมเหรียญหรือว่าเม็ดสีทองอะไรอย่างว้าว เดี๋ยวกูไปทางนี้ก่อน เออแกเอาสีแดงมาฆ่าพวกนี้หมดไปก่อนนะฮะโอ้ยเกะกะไอ้นี่มันจะหล่นใส่หัวกูละ เด้อเด้อเด้อไข่ไข่ดาวเหรอที่กูเก็บเมื่อกี้เออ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 ตาย เออเดี๋ยวนะลงลงลงประตูไปไปลงไปประตูไปไป ไปดิปะโอเค เออกูเก็บไอ้นี่ไปเพื่อว่าเพื่อที่กูจะได้วิ่งมาตรงนี้ได้นะฮะเพื่อจะได้มาตรงนี้ได้อย่างปลอดภัยนะฮะเออ ตรงนี้ยังเหลือตรงนี้อีอะไรเกลือ ว่าแต่กูเก็บสีแดงไปแล้วไงทำไมกูตายแล้วว้าย ครึ่งคะแนนไปเรื่อยๆแล้วนะโอ้โหตอนนี้เหลือเหลือสิบเหรียญอยู่ข้างบนอ๋ออย่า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  เออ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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเหรียญอยู่กูว้าอย่าอย่ากระโดดลงมาโอ้ ยังไงเดี๋ยวมันเออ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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคอ๋อถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดเอามือจับสองเชือกมันจะปีนเร็วขึ้นใช่ไหมเข้าใจแล้วเออ คุณคุณ Annalynn ครับคุณควรจะใส่เกราะป้องกันหรืออะไรอย่างนะฮะไม่งั้นคนโดนงูทีเดียวนี่คือตายเลยนะฮะคล้ายๆ Pac-man เลยดีกว่ามึงเหมือน Pac-man เลยนะฮะ Pac-man ที่กระโดดได้นะฮะ Pac-man สอง ดีนะฮะว้าว Pac-man มันก็ สอง ดี อยู่แล้วมาจากไหนวะสีแดง เอออย่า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  กูควรจะยังไงเดี๋ยววะเนี่ยกูควรจะต้องเดินไปเอาไอ้เพชรสีเพชรสีแดงตรงนั้นก่อนเลยนะโอเคกูต้องเล็งไอ้ตรงนั้นก่อนกูต้องไปขึ้นจากทางนู้นดีกว่า ขึ้นจากทางขวาเออเอ้ยมาจากไหนอะมาจากไหนโอ้โหเกือบแล้วอืมเดี๋ยวนะกูต้องมาเอานี่อย่าขึ้นลิฟต์มาอย่าอย่าอย่าไม่ใช่ลิฟต์มันเรียกอะไรมันคือประตูช่างแม่งแล้วเอาไปกูเอากูเอาไปจากที่นี่เฮียชีวิตกูหมดอีกแล้ว <laughs> เออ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 อย่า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 เข้ามา <laughs> no come on เออ เอ้ย คะแนนกูไปไม่ถึงไหนอยู่แล้วไอ้แล้วละ <laughs> ถ้าเกิดกูตายบ่อยขนาดนี้นะโอ้ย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 โอ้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 ไปถึงขวาขวาขวาโอเคเย้ โดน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  กูอย่าเพิ่งมาอะไรกับเชือกพวกนี้ดีกว่ากูไปกูไปทางขวากันดีกว่าไป ไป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 มีทางนี้มีอะไรฮะมีมีเหรียญให้เก็บนะฮะ อ้า กูหลบไม่ทันนะกูหลบไม่ทัน เฮ้ยเออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่นี่ไม่นี่ไม่นี่ อ้าโอเคเกือบเกือบโดนละเกือบโดนละเออต้องต้องต้องเฮ้ยเฮ้ยมันกระโดดทะลุนั้นได้ด้วยเหรอเอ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 อ ว้าว โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กูเอาพวกเหรียญพวกล่างนี่ก่อนเพราะน่าจะเก็บยากสุดละ โอเคโอเคโอเคโบนัสโบนัสเหรอโบนัสอยู่ไหนโบนัสช่างแม่งช่างโบนัสประตูเออ no กูจะเดินกลับไปเพราะว่ากูเห็นเหรียญเหลืออยู่อันเดียวตรงนั้นอะเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ คะแนนกูเหลือสองพันไอ้ห่าไม่เป็นไร อ๋อไอ้นี่เอานี่มา เออ เออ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 เอาเฮียหมดแล้วเหรอ พลังพลังพลังของเพชรสีแดงกูหมดแล้วเหรอไอเฮียหมดแล้วเร็ว เออเออเออกูขอเหรียญสามอันนี้ก่อนกูเอาไปทางนี้ก่อนเอาไปทางนี้ก่อนอย่าเพิ่งกระโดดลงมาเอากูไปทางนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้าประตูนี้ เออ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 เอ้ยโอเค โอเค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 กูโดดทะลุได้เอาเพชรไปกันตายเหลือเหรียญหกอันอยู่ตรงไหนกันวะอยู่ตรงนั้นโอเคโอเคโอเค ว้าวว้าวว้าวอย่าอย่าอย่ากลับมาที่กลับที่กูได้ไปเอาเพชรได้โอเคขอบคุณค่าขอบคุณค่าขอบคุณงูที่หลบผมนะฮะไปเอาเหรียญมา โอ้ย goodbye จบจบเอ่อจบไอ้ตรงนี้แล้วมั้ง เหรียญฟรีเหรออู้ขอบคุณมากครับโอ้ย คลิกกับดักเฮ้ย อ้าว ระเบิดใช้ไม่ได้ ระเบิดใช้ไม่ได้ <laughs> อ้าวแล้วเดี๋ยวมันก็จะใช้ได้นะ โอ้โหมันติดไฟตรงนั้น ไอ้เฮียคืออะไรครับ มึงโรมึงเป็น Road Runner เหรอครับไอ้ Annalynn ไอ้เฮีย ไอ้เฮียไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บเออ เออเออโอเคโอเคเออนี่คืออะไรฮะโลกของไฟอ่ะ อ๋อรู้ละเข้าใจแล้วว่าว่าไอ้ cutscene เมื่อกี้มันต้องการอะไรนะฮะมันมันมันเอาไว้บอกไงมันเอาไว้บอกผมว่าไอ้พวกนี้คือกับกับดักใช่ไหมกับดักใช่ไหมพอเหยียบไปมันจะเป็นระเบิดไฟพุ่งมันเป็นเสาไฟนะฮะ ปะดาปะดาปะดาเอออย่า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 ลงมาแล้ว โอเคโอเค อู้อู้อู้ขอเหรียญพวกนี้ก่อนนะครับเออ เดี๋ยวเอาไอ้เหี้ยกูกูเปิดไฟทำไมเนี่ยเออ อย่า อ่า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  เดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้างบนนี้ก่อนกูโดดลงทะลุพื้นไม่ได้ <laughs> ไฟ ไฟไหม้โอ้ โอ้ยอีกอีกคะแนนกูไปไม่ถึงไหนแล้วล่ะครับทุกท่านโอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้ my god คะแนนกูเหลือแค่สองพันมันจะไปถึงไหนกูไม่รู้ว่ากูต้องเอาไปยังไงให้สกอร์มันคือสองหมื่นกูคงไปไม่ถึงสองร้อย <laughs> โอ้ย อย่าสิครับ โอ้ยมันไอ้ดีนะมันไม่มันไม่วิ่งเร็วนะเออกูวิ่งไปอย่างนี้ก็ได้อ่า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  ว่าเอาจบแล้วเหรอ คุณนึกว่ายังมีเหรียญเหรียญทางซ้ายกันนะโอเคโอเค เรามาด่านสองกันนะฮะไอ้เหี้ยมีพื้นเลื่อนได้ด้วยอุ้ยอยาอู้โน เออเอากูขึ้นไปบนนี้ก่อนมันจะเข้าประตูไหมเดี๋ยวมันก็มาเอาเข้ามามึงก็ตายนะเขาอย่ามาอยู่ใกล้ๆกูเมื่อกูเก็บเพชรสีแดงนะจ๊ะไม่รู้ว่าทำไมมันทำให้พวกมึงตายแต่ก็ ก็คล้ายไอ้เม็ดไอ้เม็ดอะไรนะใน Pac-man มันมันจะเป็นเม็ดสีอะไรนะไอ้เม็ดใหญ่ๆที่อยู่ตามมุมด่านอะ เออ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 จะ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 มึงไม่ใช่ มึงไม่ใช่ตัวสีน้ำเงินกูไม่สามารถโดนมึงได้เพราะว่ามึงเพิ่งหล่นมาจากข้างบนถ้ามึงหล่นมาจากบนอะกูทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันแบบมึง reset reset ความมีชีวิตรอดพูดอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ว่ากูพูดอะไรแล้วเพลงอะไรวะแม่งมันดี เออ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  เจอเจอเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งโดดลงมาต้องไปทางนี้อย่าวิ่งลงไปข้างล่างลาวาไอ้นี่มันบินได้เหรอทำไมพื้นพวกนี้กูยืนข้างหลังไม่ได้ไอ้พื้นที่พื้นที่พวกงูมันเดินกันเนี่ยทำไมกูเดินบนนั้นไม่ได้วะฮะมันแคบเกินไปสำหรับมนุษย์มนุษย์อย่างฉันหรือไอ้แต่งูมันก็ไม่ได้ตัวเล็กเลยมามันตัวเท่ากูเลยเนี่ยทำไมมันยืนอยู่บนนั้นได้วะทำไมกูยืนไม่ได้เออกูติดอยู่ที่นี่ไฟมันเอากูไว้ข้างในเออ เอาจริงผมเคยฟังเพลงด่านนี้แล้วแหละผมผมผมไปผมไปเจอใน YouTube นะฮะแต่จริงๆผมก็ไม่เคยเล่นเกมหรอก <laughs> เออ เพราะบางทีผมชอบไปแบบไปหาเพลงมั่วๆฟังไอ้ YouTube โอ้เผาไหมนะผมก็เลยเคยได้ยินเพลงนี้นะฮะอืม เออผมรู้จักเกมนี้ตั้งนานนะแต่ว่าแบบผมยังไม่เคยดู gameplay นะเออ <laughs> ไม่เคยดู gameplay นะฮะแต่เคยรู้ได้ยินแต่ชื่อนะฮะ นั่นแหละก็สนุกดีนะไอ้เหี้ย <laughs> มามามาอย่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 าเข้ามากูต้องไปทางนี้กูต้องไปทางนี้กูไปทางนี้อย่าอย่าโอเคจบละ เฮ้ยนี่มันคือ อุ้ยอุ้ยเอาเพชรมา เอ้ยด้วยพลังของเพชร อ้าว ใช้สิ เฮ้ยใช้ไม่ได้โอ้ยกูยักษ์มาแล้ว เฮ้ย อะไรฮะกูเจอเพชรยักษ์เหรอ โอ้ เจอเพชรของแท้เอาเอาหนักเกินไป เฮ้ยอะไรกลับมาก่อนจะจะฆ่ามัน อะไรวะเนี่ยถ้ำหิมะ ว้าวลื่นลื่นลื่น เออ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 อย่าอย่าอะ เออรู้สึกว่าคนที่สร้าง Soundtrack ของเกมนี้เอ่อ น่าจะเป็นชื่ออะไรนะ RRThiel RRThiel อะไรสักอย่างที่อยู่ในใน YouTube อะแล้วผม subscribe ช่องช่องเขาอยู่ไงผมก็เลยเคยได้ยินเพลงเพลงนะฮะ เพลงนี้ไม่เคยได้ยินนะแต่ว่าไอเพลงของตามเมื่อกี้ผมเคยได้ยินนะเฮ้ยมึงมาสี่ตัวเลย โอ้โห ล่อกูไปไว้ที่มุมแล้วก็กับดักกับดักชัดๆเลยหืม เออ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 ก็ไปทางนี้นะครับโอ้เออมีลมด้วยเหรอวะโอ้ยด่านนี้มีลมพัดกูนี่ว่ะ เออเออเพชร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 มาโอ้ยกาแฟฮะกาแฟเขาสักแก้วหนึ่งโอเค โอ้ยกาถ้าเกิดผ่อนคลายผ่อนเคลียร์ผ่อนเพลียเพลียอะไรสักอย่างดื่มกาแฟสักแก้วนะฮะจะได้สดชื่นนะฮะไม่ได้สดชื่นจะได้ตื่นนิดนึงนะฮะการทำงานในเหมืองนี่มันอาจจะเหนื่อยมากนะฮะว้าวว้าวว้าวน่าจะเหนื่อยนะฮะเพราะว่าเพราะว่าแบบมันต้องใช้กำลังกายกำลังใจกำลังทุกอย่างนะฮะกับกำลังของร่างกายนะฮะเพราะว่าบางทีต้องถ้างั้นพักดื่มกาแฟสักหน่อยก็พักได้นะฮะเอาเหรียญยังไม่หมดเลยเหรียญที่สองอันอยู่ไหนอยู่บนนั้นกูจะขึ้นไปบนนั้นได้ไหมยาวลงใส่หัวกูนะโอเค โอเค โอเคไปต่อไปต่อไปต่อยังไงต่อยังไงต่อกันครับเออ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 เย้เย้เย้ เอออย่านะอย่านะเฮ้ย come on โอเคตายตาย ตาย <laughs> โอเค เอาเพชรนี่มา กูได้ลงมามันนี้ได้เออกูได้ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรว่าจะฆ่ากูไอ้อะไรอะไรอะไรว่าโบนัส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 กูเห็นโบนัสเอาโบนัสก่อนแพนเค้กนะฮะมีกาแฟต้องเอาแพนเค้กมาคู่เคียงนิดนึงนะฮะมันจะได้แบบอร่อยนะฮะเออเอาสีแดงเออเอาเพชรมาเพชรมาโอเค โอ้ยไม่กระโดดแล้วครับกูกดผิดอู้โนเอาไม่มาฮะทำอะไรใช้ไม่ได้หรอกเอ้ยเอ้ยลมลมพัดลมเพมาโหมาเห เอาไปทางล่างไปทางล่างเอาขับ อย่าโผล่มาแบบนี้สิ เฮ้ยทำไมคะแนนกูเยอะจังวะไอ้เหี้ยโบนัสโบนัสเมื่อกี้มันให้คะแนนกูเหรอ ไอ้เหี้ยจู่ๆกูมีคะแนนหมื่นห้า โอ้โอ้โอ้ อย่านะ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 อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเอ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 าเหรียญมาไอ้เหี้ย เอากูเอาไปจากสถานที่แห่งน้ำแข็งนี้ ไปต่อฮะแต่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  เออทางนั้นไปไม่ได้ทางนั้นมีกำแพงทางนั้นมีกำแพง โอ้ยมันไล่ตามกูทั้งสี่ตัวเลยไอ้เหี้ย มาอยู่ด้วยกันเออจ้า เออเออเดี๋ยว โอเคเว้ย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 พลังพลังของเพชรสีแดงไม่โดนไอ้ตัวนั้นอู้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  เอ้ยลื่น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 น้ำแข็งลื่นเออกูไปทางนี้ดีกว่าทางนี้ทางนี้เพราะว่ากูเหลือเหรียญอยู่นี้อันนึง พิซซ่า พิซซ่าฟรีอร่อยอร่อยเลยว้าว กูดูแถบข้างล่างดิอาหารกูเยอะมากเลยนะมึง ไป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  โอ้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 เหรียญที่เหลือกูอยู่ตรงไหนกูไม่รู้มันก็มันกูจะไปยังไงไปทางนี้ใช่ไหมเหรียญเหรียญอืม หมวกกูหมดอีกแล้วจ้าหมวกกูหมดอีกแล้ว ไอ้ยาถ้าเกิดกูต้องแบ่งครึ่งคะแนนอันนี้กูต้องกูจะเสียคะแนนไปเยอะเลยเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดกูแบ่งครึ่งกูจะเหลือแค่หมื่นเดียวนะแต่มันก็ยังเยอะกว่าตอนที่กูมีประมาณสองพันสามพันแล้วว่ากูเหลือเหรียญอยู่ตรงนั้นอันนึงพัดลมมันพัดกูชิบหายแล้ว อ่าตายอีกแล้วครับ หีนะครึ่งคะแนนกูไปแล้วเอามาเอามาเอามา เหรียญที่เหลืออยู่ทางขวานะ อยู่ตรงนี้เอานี่แล้วก็กระโดดขึ้นไป อย่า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 เอานี่มาเคเคเคเอากูไปเอากูไปจากสถานที่แห่งน้ำแข็งนี้จบแล้วใช่ไหมนี่คือด่านสั่งของน้ำแข็งใช่ไหม อะไรเหรอ อ๋อเพื่อนเพื่อนมึงมีหมวกมีแว่นอะไรใส่กันหมดแต่มึงไม่มีคนเดียวเหรอ อ่ะ อะไรฮะ <laughs> เพลง ขโมยหมวกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่มันหมวกขุดเหมืองของฉัน เฮ้ย หมวกไปไหนเฮ้ยเอาหมวกขึ้นมา โอเค อะไรวะเนี่ย นี่มันคือถ้ำแห่งสีดำนะฮะโอ้โอ้ถ้ำหินนะถ้ำหินเยอะว่ะกูไม่รู้ว่าธีมของนี้คืออะไรว่า โอ้โน ด่านด่านสามผมรู้ว่าธีมคือลาวาด่านเมื่อกี้ธีมคือน้ำแข็งแล้วด่านนี้คือธีมอะไรฮะด่านหินถล่มนะฮะว้าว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 เออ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 ดีป่ะ ว้าวว้าวว้าว แค่แค่แค่ว้ายจะผู เฮ้ยเฮ้ยกูกูติดกูติดกูติดอย่าอย่าอย่ามาครับอย่าอย่าอย่าขวางทางอย่าขวางทางอุ้ยเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ give me a piece จ้าโอ้ยเย่ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเอาพวกเห็ดพวกนี้มาก่อนไปเดี๋ยวกูเอาเก็บพวกทางซ้ายให้มันก่อนเดี๋ยวกูค่อยไปเอาทางขวานะฮะเออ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  อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าอย่าเข้าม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 าว่าว่า โอเคโอเคตอนนี้เหลือแค่ข้างบนแล้วจบแล้วจ้า ตามฉันไม่ทันหรอกงู นะเว้ย โอเคโอเคโอเคเราจะต้องระวังให้ไม่ให้หินพวกนี้มันสะดุดนะฮะไม่ใช่หินสะดุดมันเรียกอะไรนะหินถล่มนะฮะถ้าเกิดเหยียบไปมันจะถล่มเหมือนเหมือนพวกพวกบล็อกมันโอ้ว้าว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 อย่าอย่าอย่าเข้าไปทันทีกูต้องกระโดด ติด เฮ้ยติดผนังนะเมื่อกี้เดี๋ยวกูขึ้นไปข้างบนดีกว่า ตอนนี้ควรจะขึ้นไปข้างบนไอ้งูพวกนี้มันจะ กูไม่เห็นว่ามีประตูอยู่นี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ ชอบแต่อย่าอย่าโอ้ no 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 โอเคโอเคโอเค กลับมาเอาเหรียญแล้ว โอเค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 เอานี่แหละ หล่นว่ะไม่ได้ฆ่างูนั่นเลยเอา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 นี่มาเอานี่มาโอเคโอเคโอเค เออว้าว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 อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยกูไม่รู้นั่นคืออะไรฮะอาหารสักอย่างมั้ง เอาเพชรมันมาเอาเพชรมาโอเคโอเคโอเค เออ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 โอเค เอาไอ้พวกที่อยู่ในในในซอกหลืบตรงกลางนั่นมาก่อนดีกว่านะฮะเพราะดูเหมือนว่าจะเก็บยากที่สุดแล้วแหละตรงนั้นน่ะ โอเคโอเคใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว อย่าอะไรตามจนมาเอาตรงนี้มาโอเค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 โอ้เย่โอ้เย่ ยะเฮ้ โอเคโอเคโอเค โอ้โอ้อันนี้มาอันนี้มาโอเคโอเค เก็บไปละอย่าเพิ่งโอ้ย ฟื้นคืนชีพได้ไวมากเลยครับพี่ เออเออเออมันลงไปข้างล่างแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันมี เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีอะไรโผล่มาตรงประตูนี้ประตูประตูเนี่ยไม่ไม่ไม่โอ้ย กูกูโฟกัสอยู่กับประตูกูไม่ได้มองเลยว่ามันมีอะไรลงลงมาจากข้างบนเวน เวนจังเลยคะแนนกูหายไปเลยคะแนนมันหายไปเรื่อยๆกูทำเฮียอะไรดีกูเอาขึ้นไปบนนั้นทำไม ไอ้ย่า Yo come on man just go go wow โอเคโอ้แต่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 อย่า อย่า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 เอานี่มาเอานี่มาเออ ว่า เออโอเคโอเคโอเค อ่าโอ้ยอย่าอย่าอย่าโผล่มาข้างล่างกูสิอย่าโผล่มาข้างใต้ไม่งั้นถ้ากูอยู่บนอากาศอากาศแล้วกูจะหลบยังไงเออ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 โอ้โอ้เออเพชรนี่มาอย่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 า อู้เกือบโอ้ยขอบคุณครับที่เข้าประตูกันนะฮะแต่นั่นไม่ใช่ที่ที่กูอยู่กูอยู่ตรงนี้ตากูไม่ทันแล้วครับจบแล้วจบตรงนี้ละ อะไรวะ ขนาดเล่นขนาดพวกพี่เขาวางแผนกันเลยนะฮะมึงโกรธอะไรกูขนาดนั้นแล้วกูแค่ไปทำให้ปลุกมึงตอนที่มึงนอนกันมึงต้องขนาดนี้เลยหรือเลิกไล่ตามกูได้แล้วแค้นอะไรนักหนาแค้นฝังหุ่นเลยฮะ พวกคุณพี่งูทั้งหลายดูดูดิทำแบบอย่างไอ้ตัวเขียวดิไปนอนกลับไปนอนไปกลับไปนอนอย่างมันอะฮะ แล้วแผนมึงคืออะไรเนี่ยฮะ มันคืออะไรฮะ อะไรอะสิบหก เอ่อ อะไรวะอะไรวะอะไรวะ อะไรวะอะไรวะ Pickaxe เฮ้ย what บอสเหรอ บอสเหรอ มีบอสเหรอ เฮ้ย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 มึงสร้างหุ่นยนต์เลยโอ้โหขนาดนั้นเลยครับพี่โอ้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 ใหญ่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 แล้วกูจะสู้มันไงคือคือกูต้องเก็บพวกนี้ให้หมดเพื่อจะให้ pickaxe โผล่มาใช่ไหม อย่ากูต้องไปขุดเหมืองต้องไปขุดเหมืองฉันคือนักขุดเหมืองถ้าเกิดถ้าเกิดเอา pickaxe มาให้กูล่ะมันจะเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดที่เอาให้ฉันได้ เพลงนี้กูเคยได้ยินเพลงนี้กูเคยได้ยินเพลงนี้กูเคยได้ยินในในช่องในช่องของคนคนสร้าง อย่าอย่าอย่าโอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยงูปล่อยงูมาแล้วปล่อยงูปล่อยงูหุ่นยนต์มาแล้ว เฮียแม่งโกรธซะจนซะจนแม่งไม่ไล่กูเองแล้วแม่งแม่งเรียกหุ่นยนต์มาแล้วเออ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 อย่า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  เคเคเดี๋ยวสองอันนี้ว้าว เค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  pickaxe อยู่ไหนเอามามาเน่มาเน่ลงมาเน่มาเน่กูมี pickaxe อยู่นี่ว้ายว้ายว้าย เออ เออกูเริ่มตรงไหนเนี่ย โอ้ยแม่งแม่งเอา pickaxe กลับให้กูเลยตาย พวกมึงทำอะไรกูไม่ได้เพราะกูมี pickaxe อยู่เอ้ย pickaxe กูหายไปแล้วทำไม pickaxe พวกนี้กูใช้แค่ครั้งเดียววะเฮีย pickaxe ทองเหรอเฮียว้า pickaxe ทองเราไม่ใช้ครั้งเดียวแล้วมันหักเลย เออเออเออเหมือนใน Minecraft แต่จริงๆมันก็ยังแข็งแกร่งกว่านี้นะ pickaxe ทองมันใช้ได้กี่ครั้งวะขุดได้กี่บล็อกไม่รู้เหมือนกันนะฮะสิบยี่สิบบล็อกมั้งว้ายพี่เหมือน pickaxe ไม้มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกัน อย่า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 อะไรตามกูมาแล้วค่ะ ไอ้พวกนี้มันตามกูมากูต้องรีบหนีมันไป เฮ้ย pickaxe pickaxe อยู่ตรงไหนอยู่ตรงกลางเอามามันมาแล้วว่าเลยเลยแค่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 ตาย เดี๋ยวกูต้องตบตีมึงกี่ทีไม่รู้เหมือนกันวายวายมันตามกูมาแล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำอะไรกันอู้ โอ้โหมึงทำอย่างนี้เลยเหรอมึงทำอย่างนี้เลยเหรอมึงพุ่งมาด่าทางแนวนอนเลย อือหือพวกคุณพี่เขาโกงจริงนะเนี่ยทำไมล่ะมึงนอนหลับฝันดีกันมากเลยล่ะตอนที่กูไปปลุกมึงเนี่ยทำไมมึงต้องแค้นกูขนาดนี้วะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหว้าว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  ไอ้ฉันก็แค่อยากจะขุดเหมืองนั่นแหละโอ้ย คะแนนกู อย่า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 ใกล้แล้วเอา pickaxe มาว้าว แต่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 กูต้องรอให้มันหยุดโจมตีก่อนไปแหละกูไม่รู้กูขุดมันตอนนี้ได้ป่ะเอ้ย เอาเอา หยุดหยุด stop it now please you must stop you must come down here อุ้ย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 ชิบหายติดกำแพงอะ ตอนที่มันกำลังโจมตีอยู่ไม่น่าจะขุดมันได้นะอืม อือ เฮ้ยหลบออกไปจากทางโอ้มันขวางทางว้าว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 อย่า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 มันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาได้มันเข้ามาไม่ได้นะ ผมฉันมี pickaxe เว้ยอู้ อู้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 อย่าอย่าอย่า เฮ้ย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 ได้เวลาแล้วตายซะ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ คุณยนต์มันก็แพ้ pickaxe ไปตลอดเลยจ้า ห้าหมื่น เฮ้ย ฮ่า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  เออควรจะทำงั้นไปตั้งแต่แรกแล้วแหละเฮ้ยเอาจริงก็ เฮ้ยจริงก็แค่ไปปลุกมึงจากการนอนน่ะเฮ้ยถ้าเกิดง่วงมากขนาดนั้นก็กลับไปนอนสิก็แค่นั้นเองล่ะ <laughs> จบแล้วใช่ไหมเนี่ย เออว่าแล้วเกมมันสั้นๆจริงๆด้วยน่าจะเกมนี้มันจะแบบน่าจะเป็นพวกเกมแบบเก็บ high score อะไรแบบนี้นะฮะแบบเล่นเล่นแบบไม่ตายน่าจะได้คะแนนเยอะกว่านี้เยอะเลยเพราะว่ากูตายหลายรอบไงมันเลยต้องแบบแบ่งคะแนนครึ่งหลายรอบแต่นั่นแหละเออ สนุกเอ กว่าเออเก้าสิบเก้าบาทมันก็ไม่แพงเลยป่ะแล้วถ้าเกิดเป็นอเมริกันดอลลาร์เท่าไหร่นะสามดอลลาร์ใช่ไหมดอลลาร์อเมริดอลลาร์ของอเมริกาที่มันตอนนี้ เทียบกับค่าเงินไทยอยู่เท่าไหร่วะสามสิบบาทใช่ไหมวะ หนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบบาทนะฮะเก้าสิบเก้าบาทคงจะประมาณสามดอลลาร์กว่ามั้งเออ นั่นแหละถ้าเกิดถ้าเกิดดูแล้วเออน่าสนใจก็ไปโหลดมาเล่นได้นะฮะเกมนั่นแหละแต่ผมน่าจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเกมนี้ไว้ในไม่ใช่ลิงก์ Steam อะลิงก์หน้า Steam ไว้ใน description นะฮะอย่าไปดาวน์โหลดฟรีนะฮะอย่าไปหาในหน้าเว็บนะฮะเพราะว่าเออ เกม Indie พวกนี้แล้วเขาก็เกมเกมที่ไม่ดังๆพวกนี้ควรจะไปซื้อเขาไว้นะฮะเขาจะได้แบบเอ่อมีกำลังใจสร้างเกมต่อไปนะฮะ <laughs> นั่นแหละ เฮ้ย สนุกดีไอ้เหี้ยแต่ว่า Soundtrack แม่งก็ <laughs> Soundtrack แม่งก็สนุกแม่งก็มันดีไอ้เหี้ย <laughs> แต่แต่แต่ ได้ไอเพลงแบบเนี้ยผมเคยได้ยินในช่องของคนเออเขาเรียกอะไรอะคนแต่งเพลงนะ เออเขาชื่อช่องเขาชื่อเพลงอะไรนะเขาชื่อชื่อว่าอะไรนะ RRThiel ใช่ไหมกูไม่รู้ว่าเขาสะกดยังไงนะเออ <laughs> ไอเฮียมึงว่าไหมไอไอไอบอสเมื่อกี้ไอหุ่นหนอนอะไรทุกอย่างอ่ะมันคล้ายๆบอส Sonic เลยนะ <laughs> เออเหมือนแบบมันเหมือนเป็นอะไรทุกอย่างที่ Eggman มันจะสร้างขึ้นมาฮะ เออเอ้ยเอาเกอกันไปเรื่อยๆ โอเค เอ้ย แต่นั่นแหละฮะก็เอ่อ พูดอะไรวะน่ะ <laughs> เอ้ย ก็ใช่ใช่เมื่อกี้กูพูดเรื่อง Soundtrack อยู่เออ ผมเคยฟังเพลงของนี่แหละจริงๆผมผมผมเห็นในช่อง YouTube ของกูไม่รู้แต่ว่า Annalynn คืออะไรกูเลยมา search ดูบน Steam ไงกูเห็นเกมมันน่าเล่นดูกูก็เลยโหลดมาเล่นนะฮะแล้วก็ ตอนแรกกูจะเล่นเองนะแต่ว่าเห็นเอ้าไอ้เหี้ยกูถ่ายลง YouTube ก็ได้ดีกว่าเออวิดีโอฟรีนะฮะวิดีโออันนี้เอามาทำเป็นวิดีโอได้นะฮะแต่นั่นแหละ <laughs> กูได้ถ่ายมาแล้วนะฮะ See you next game แล้วไว้เจอกันในเกมต่อไปถ้างั้นก็จะสร้างเกมอีกใช่ไหมครับคุณพี่ก็ขอบคุณแล้วกันนะฮะที่สร้างนะฮะจบเกม ฮ่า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 คะแนนกูเต็มแล้วเลยเดี๋ยวนะชื่ออะไรดีวะ เออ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  เออชื่ออะไรเดี๋ยววะชื่ออะไรเดี๋ยววะเดี๋ยวนะ อ่า เอ่อ จุดจุดจุด <laughs> นั่นแหละครับนี่คือชื่อของผมเองนะ <laughs> แต่นั่นแหละฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะไปเล่นเอ่อ Sonic Dream Team แน่นอนฮะถ้าเกิดผมหาวิธีการถ่าย iPad ของผมได้นะน่าจะได้มันมันมันต้องมีวิธีถ่ายแน่นอนนะฮะมันต้องมีอยู่แล้วนะฮะนั่นแหละก็นั่นแหละฮะถ้าไงก็ไปเจอในคลิปต่อไปครับแล้วก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ